มา3อย่าถามหา4ครับ คลิปนี้สิพามาเปิดหน้างานทมสา28,000นะครับพี่น้อง กะอายทรายทั้งบ้านอาจารย์เพิ่นก็ได้ออกรถใหม่ NM88 นะครับ อยากประเดิมมาซั่นครับให้มาประเดิมน้ำในจังงานมาซั่นครับ อาจารย์ใหญ่ก็เลยเอิ้นนำมาประเดิมรถใหม่นะพี่น้องหน่วยใหญ่เติบครับสาหน่วยนี้ก็ได้ ภาษาอีสานเอิ้นหน่วยหรือเอิ้นหนองนะครับภาษาไทยผมบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นหยัง <laughs> ก็นะครับรถอาจารย์ก็ได้ตัดหลังคาสายย่อลงครับก็ใส่ท่อขู่รูมาแต่ใช้ได้อีก เปลี่ยนมือละใบครับพี่น้องมือนี้ใส่ไทยที่หมู่บ้านใส่ท่อแฝด ครับรถอายสายแล้วครับ คูโบต้าเจริญใส่ครับออกหมองเดียวกันกับรถอาจารย์นะครับ ตั้งแต่มี88มารถผมก็แปลกๆเลยครับผมมันเป็นจังไดคือเก่ากว่าหมู่แถวบานนี่ โอ้ยเบิ่งทีละพี่น้อง รู้สึกว่าจากโส้มกว่าหมู่อยู่นะครับมันเก่าแล้วนี่ <laughs> ไปเฮ็ดงานอยู่ไสเขาก็ว่าแต่รถผมมันเปลี่ยนยางนะว่าเปลี่ยนจังไดรถเพิ่นได้พอปีอยู่ผมว่า โอ้ยถามหาแต่หม่อง 2-3 ปีได้รถเพิ่นได้พอปีอยู่พี่น้องบุกหลาย ท้องสาเพิ่นก็ได้สูบน้ำออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โอ้ยตอมอง
ตอมวงก็สุดยอด พุ่นล่ะ
แสดงว่าพวกเหี่ยวแล้วก็สิบอกตัวนี้เรายังตัดออกอยู่
ปลานัง
เนาะ
ตอนเหี่ยวเหือน
ก็จิปาน
เสียเบียอุบลก็มาน้ำกันครับผม
ขึ้นมาสามตัวนี้
หยุดงานตีกองเหงามา เมืองรถ3 คันโดยเฉพาะว่าซั่น เมืองพี่น้องต่อมันซ้ำหนึ่งเลยนี่เพื่อนนั้นเพิ่นว่า ไงกูกระติกน้ำมาซั่นโอ้ย ติกน้ำ4หน่วยผมออกซ้ำ โอ้ย กระติกน้ำ200 ลิตรนะพี่น้องเนี่ยในเมืองที่นะครับ สุดยอด ใช่แต่วันอยู่เทิงคู่นะครับเข้ากับงัดคู่ลง พูนครับต่อมวง งานนี้ก็สิได้หลายคลิปอยู่นะพี่น้อง
ม่วนงาต่างๆ
เอาคักๆเลยครับ รถ3 คัน ถามมึงพี่น้องว่าสิจบอยู่ที่โดนบันไดนะครับหลายคลิปก็วันว่าหลายมือนะครับ ก็แล้วแต่มึงก็ครับมันสิแล้วไว้หรือแล้วซะ บอกบ่ได้กันครับ รถใหม่เปิดโตงานแรกครับผม มา3ครับมา3งานนี่ รถอาจารย์ตัดราคาลงคือยังสายหย่อนะครับ ส่วนคันนี้ยังเดิมๆนะครับเปรียบเทียบให้เบิ่งครับใกล้ๆ นี่ครับผม อ่ะบ่เบาร้ายยายห่างครับเอากระติบเขาลงก่อนขอเจ้าที่เจ้าทางลงงาน
จักมือเต็มจำผู้จากประสบการณ์เคยทุ่มมา
มันก็บ่เคยถมนะครับผมเคยถมแต่บวกครับ
บ่เคยนอนบ่
แม่นครับมองละพัน 2,000เลยงานอดิเรกงานประจำ
อ๋อ นี่ก็ 2,000คือกันเป็น
อันนี้2,800นาะครับเนาะ
สอง
2,800นี่หารกันพละ900ก็สิพ่อวุฒิวิทย์อยู่แล้วครับพี่น้องเลย
เอาตัว
แม่นมีงานมีการก็เอื้อนได้ครับน้องไงน้องหน่อยบ่เกิน 5,000หรอกครับเฮ็ด
โอ้บ่ไปน้ำไผเลย
เป็นอย่างไรทอถ้ามาเปลี่ยนดูเถอะ
โอ้เปลี่ยนท่อย่อได้ตัวนี้
ทอหยอหรือทอยังเกาะ ทอ
ท่อโหลดท่อโหลด
โหลดหลังคากระโหลด
หลังคากระโดด
โอ้ยเอาหินเจียตัดให้เพื่อนพี่น้องแตก3ใบผลเจ้าของรถบ่ตัดได้ยัง
ใส่ลูกน้องตัวจะเป็นลูกพี่คนสับบ่
โอ้เว้าดีเนาะ พาไปชมใบพานครับผม หลังจากแตกแล้วก็ซื้อน้ำเพิ่นนะครับเพิ่นถอดออกโอ้เพิ่นซื้อมาใส่คันเก่านะครับแต่บ่ได้ใส่ก็บ่กี่งาน เป็นแพะ3ตัวครับใบผานผมก็มาใบลังสุดครับใบละ 3,000 กว่านะครับ ทนครับพี่น้องเพิ่นว่า ก็บ่ได้เปรียบเทียบ บ่ได้ว่าให้ขายอื่นนะครับก็เห็นมาบินเพิ่นใส่ก็ยังมีแตกนะพี่น้องแต่รุ่นนี้บ่มีแตกครับมีแต่บัวขาดเลยว่าซั่น ครับ ใบสองใบหน้าก็เป็นตาสร้างคือเก่าครับ เอ้าผมบอกหลายยายห่าง ทางเลยว่าซั่นอาจารย์ ไปบ้าน นั่นเต็มไว้ก็รอชมรอติดตามกันเบิ่งครับผม เมื่อบ้านก็สิได้มาเฮ็ดผานขี่เมาใหม่ครับ รวมเบิดล่ะ เอาเราส่งงานเมืองไปเรื่อยครับ
ลุยหน้างานเหมาแกพี่น้อง โอ้ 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 โหดได้การครับ ควันมันเป็นซุ้มไผ่ครับพี่น้อง ลุยกันกับหน้างานเหมากับ218ครับ เอาผู้ละลอกครับที่นี่ โอ้ เอาอีหลีบ่ลูกพี่ ยองเบิ้ง เอา เอานะเอา โอ้ โอ้ อือหือ กล้าบ่กล้าบ่ อย่าให้อายอัน <laughs> เวทเขียวเลยพี่น้องเอามันโลดครับ นำมันโลด ต้นไม้ซ้ำนี่บ่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วว่ะ เดี๋ยวเอาหากออกก่อนนะครับ เอา โอ้